สบายดีสบายดีนะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็
อืม
สิไปปักเซก็เห็นเพิ่นขายเห็ดเห็ดบดบ่ลูกไปหาเองซะบ่
เฮ็ดบดแมน
บ่
อ่ะอ่ะอ่ะละ
เออ เอาใส่ถุงเฮาเนี่ยมีถุงบ่เพราะว่าเฮายันเนี่ยอันนั้นนะก็มาซื้อซอยเพิ่นเนาะก็ซื้อซอยเล็กน้อยนำในใส่ถุงเขาได้ลูกตัวนี้ฮะ
น้องสาว
ถุงซาวมันอ่อนอยู่แต่ว่า
อ่อนอ่อนอ่อนทง
อ้ามีแต่อ่อนๆเนี่ยทุกคนนี่เบิ่งเบิ่งฮะ
ใส่ทงยังจะได้ทงใหญ่ทงนี้ทงใหญ่
ครับเอาถุงหนึ่งมาเบิ่งก่อนนี่นี่ทุกคน เฮ็ดบด เออยังมันยังอ่อนอยู่เนาะเสียดายเนาะบัดนั้นเขาว่าซื้อเมื่อปักอันเมื่อปักเซคันนั้นนะเขาก็ซื้อ
ยังอ่อนๆอยู่
ขากลับเขาสิมาซื้อหลายอยู่โอเคซื้อซอยเบิ่งมียังแน่นะ เอาเฮ็ดเม็ดอันนี้ใส่ซ่อนถุงเฮาได้บ่อันนี้อึ่งนี่นะเพราะว่าเฮาอยาก
อืมน้องใส่ทง
เฮาย่านมันนั่นน่ะนะมันเปื้อนโลดเฮาหั่นนะ
เออ ทงใหญ่ใหญ่
เอาถุงใหญ่ใส่แน่มะ ถุงละซาวของเจ้าสามบ่ แม่นบ่ของเจ้าจักถุงลูก
สอง
สองก็อุดหนุนใส่เพิ่นนะซื้อหยังลูก
กูด
ซื้อกูจ้ะเด้
กาย
หนูซื้อกายเขียนห้องปอได้แล้ว
สี่
ห้องปสี่เนาะทุกคน อ้าวมื้อนี้บ่ได้ไปโรงเรียนซะบ่ อ้าวคือบ่ไปลูก
บ่ อืม
ฮะ
อ่า
ลูกเจ้าบ่
แม่
แม่นมาสองบ่
แม่
อ้าวนึกว่าอันนั้นนึกว่าผู้อื่นลูกเพิ่นมา
อ้าว ผู้ผู้หนึ่งกะล้านแม่มันบ่อยู่เนาะ <laughs> ก็ซ้ำลูกเลย
เอ อ ก็ซ้ำลูกนะ
เออ
ทั้งหมดเท่าใดนี่อันนี้แสนสิบนะ
อุ้ยเอาแสนสาวเลย
เพราะว่าเพิ่นนั่นนั่นเพิ่นขอทำอีต่อเพิ่นแสนหนึ่งเพิ่นขอแสนสิบอันนั้นทงละเท่าใดลูก
ทงละสาว
ทงละทาไหมเบิ้ง ซื้อไปฝากเขาเจ้าเน่เนาะนี่ทุกคนทงละเศร้า เอามัดเท่าแน่มัดมันมันมัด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 จุกไผ
เอาเบิดหาทงหนูไป
เออเอามัดหาธงฮะหักมัดธงไผ่ธงมันเพราะว่าเขาจะเอาไปฝากเขาเจ้าหลายคนแน่นะ
แม่แม่แม่มัดมัดละมัดอะ อุ้ยจะไม่ใช่ได้
ให้เขาจะไปแกงไปหยังเพื่อเจอพี่นอกพี่น้องนี่ทุกคน อุ้ยอึ่งเสียดายเนาะคันเฮาเมื่อเพราะว่าเฮาเฮาเฮือนเฮาขายเครื่องนั่นเด้ขายปิ้งไก่อยู่เซโนเด้ เฮาอยากได้ไปปิ้งหลายอยู่ บัดเฮาเมื่อผ่านวันที่สิบสามสิบสี่พุ่นนะมา ตอนนี้มัดเลยลูก ทั้งหมดเป็นเท่าใดเนาะพอดีสองแสน
สองแสนสี่นี่ปากหวานอันนี้แห้งบ่ให้
อันนี้อันนี้ของเจ้าสองคนอันนี้ของแม่เจ้าเออ
เอาไปละ เออ
อ่า อันนี้เจ้าของพะวาอยากได้หลายเนาะ
<laughs>
อ่ะของจะแป๊บหนึ่งจะได้เพิ่มให้อีก
อืม
อ่ะลูกแบ่งกันคนละห้าพันให้เพิ่มห้าพันเด้อให้เด็กน้อยไปกินขนมเด้อ
แม่เออขอบใจ
เออ ขอบใจเด้อ
ขอบใจขอบใจ
ต่อเจ้าอยากให้เด็กน้อยแหละดุนะให้ให้ลูกเจ้า
<laughs> เออ
ต้นนักไข่กันบ่ฮะ
นะ ขายคือกัน
น่า บ่แม่นนะจุเจ้าน่าเสียนั่นนะเบิ่งสิลงไปเบิ่งกันแป๊บหนึง
โอ้ยมาเบิ่งคักๆโลด
มาเบิงมาเบิ
เออ
ง
เบิ่งนะทุกคน
บ้านตกแพงขายอึ่งขายอึ่ง
ขายอึ่งขายอึ่งนะ โอ้ ขับรถไกลแล้วก็ยังมาได้ฮะ แม่อันนี้ก็อึ่งอุ้ยอยากเมื่อเซโนเด้เนาะ
ไว้ซื้อเป็นแสนโลด
บอกข้าเขาอยากเมื่อนี่นะ มีแต่อึ่งไม่ไข่ทุกคนนี่
มีแต่อึ่งนี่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 มีแต่อึ่งนี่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 
โอ้เห็นใจเด้
โอ้ยไล่ไล่สดโลดเอ้ยละเอามาเฮ็ดให้ละจังเสีย
บ่แม่น เฮาอยากเฮ็ดเฮาอยากอันนั้นเด้ เพราะว่าเฮาเฮ็ดเพราะว่าเฮาเฮ็ดขายเด้ จักสิได้เบิ่งจักหน่อยก่อนนะถามมันน่ะก่อน
เอาแน่นี่
อืมเอาจังเลยเนาะ
เอามาละน้ำมือฮะมา
นี่จะมีแต่อึ่งเฮ็ดก็เฮ็ดอ่อนอ่อนถ้าไปซื้ออยู่ตลาดดงเฮ็ดแพงแพงผู้บอกกองซ้ำเจ้านี่เขาเจ้าขายห้าสิบพันพุ่นนะ
ทันดีเห็นบอก
แม่นจังว่าเข้ามาซื้อแต่
อืม
เออ
ข่อยหันโลละแสน
เพราะว่าคันมันหลายมือเขาย่ามันนั่นนะมันเขาย่ามันเหี่ยวมันหยัง
ฮะ อิหยังเฮ็ดนี่บ่
เออเพราะว่าเขาเมื่อวันที่สิบสามพูนก็เขาสิตากแดด
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังจะไปใส่ตู้เย็นแต่คันมี
ตู้เย็นหยังเขาไปเหือไปลิ้นไปเที่ยวจะมีเวลาบ่คันเมื่อเฮือนเองเขาบ่ว่าหยังดอกกบก็มีเดินนี่กบ
กบก็มีกบก็ได้
เออ กบก็มี โอ้ยเสียดายดิอยากได้ดิ
โอ้ยข้าสิหัวควรแล้วนะเว้ยพวกแม่ค้านั่งขายเห็ดอยู่
นางขายเฮ็ดก็เห็นอยู่ใน YouTube เนาะ
เออ
เพราะว่าคนเมืองนอกมาหอกมาเห็นเนาะพอดีเขาจะมาอุดหนุนซอยเสียจังใด
โอ้ ยจะมา
ว่าอยากได้เด้อเลยจะมาสิโทรถามน้องก่อนว่าจังใดเนาะฝากเมื่อบ่หรือว่าจังใดบ่ แต่สิฝากน้ำไผ่เนาะ มีแบ่งออกเอก
บ่แม่นลูกชาย ลูกชายใส่
เออจังดูจังมันเนาะ
เดี๋ยว
เจ้าก็ไปเก็บน้ำแม่บ่ลูก
บ่ได้ไปเอาไกลๆพุ่นขึ้นทั้งผู้
บ่ได้ไป บ่กูแต่ยังน้อยเขาก็เฮ็ดแบบนั้นแหละ
ไปลูกก็ไป
โอ้ยอยากได้เด้เฮ็ดได้เด้ เพิ่นบ่ได้เมื่อนะ คันเมื่อเขาเมาหมดเลยนี่ฮะ เสียดายเด้เนาะมีแต่อึ่งไข่เออกระสับเท่านี้แหละกระสับไปแล้วขอบใจเด้อ
แต่อึ โดยโอ้ย
บัดมาคันมีแหละเฮาสิแบอีกบัดทำเมื่อขอบใจขอบใจ นี่ใส่เปิดนี่ หอยหอย ซื้อให้ก็สิไปอันนั้นหลายแท้ๆ ปิ้งไก่เนาะ แต่อันก็โอ้ย เอา ไปแล้วไป หลังจากซื้อเฮ็ดเฮาก็เดินทางต่อเนาะทุกคนนะโอ้ยได้ของหลายแท้ๆซื้ออยู่ตลาดนั่นแหละก็แพงมาซื้อตลาดในพัทึกถือแบบเขาจะขายนะเขาจะหานะทงละสามพันคันสิต่อมันก็มันก็ถือแหละทุกคนนะเฮ็ดบดช่วงนี้มันมันมันหาถามว่าหายากบ่มันกำลังออกใหม่เดี๋ยวฝนกำลังเริ่มตกเลยเนาะทุกคนเนาะกับเมาเพิ่นหาธงไปฝากพี่น้องแน่แล้วก็ไปฝากไปฝากทีมงานและบ่าวคำศรีแล้วก็ สาวหน่อยแล้วก็บิ๊กใหญ่เลยเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเห็นหยังกับเจ๊ขาวเป็นคนแบบนี้แหละมักซื้อแล้วก็สิไปต้มอึ่ง ลองเบิ่งสิแซ่บบ่คำสีต้มให้กิน หักบ่เนี่ยต้องซื้ออันยังก่อน ต้องแวะซื้อหยังก็ เขาเอิ้นหยังก็อืมผักติ้ว กับใบมะขามนะทุกคนนะมาลุ้นน้ำการว่าเจ๊ขาวสิไปฮอดปักเซจักโมงเพราะว่าเจ๊ขาวสิแวะทำธุระอีกอยู่บ้านลุยเนาะเพราะว่าสินัดน้องสาวออกมานะทุกคนปะ กลับมาฮอดแล้วทุกคน น้องสาวเพิ่นกะกั้งคันจ้องเพิ่นยันดำเนาะ แต่ใส่ฮอดใส่สั่น ฮะ มันอยู่ภาคนี่บ่ติดกับอันนี้บ่ ฮะ บอนใดอันนี้บ่แม่นสวัสดิ์ตัวนี้ อันนี้บ่
นี่แน่เลย
เออตั้งแต่อันนั้นมาบ่
เออแล่นแล่นแล่นปั๊บ
เออ อ้าวเขาคือมาปลุกเฮือนปลุกหยังแถวนี้
เพื่อนเขาขางเขาขางกัน
บ่ ของเฮาฮอดใส่ดินฮอดใส่
เสาไฟฟ้าเขาไปไหน
เออจักแมตรจักจักแมตรถึงจักแมตร
ก็มันไรขุนไรมันอยู่ในเมตริน
บ่ เออ เลิกบอกเข้าไปใน
ดอยว่าไปเจ็ดสิบหก
อ่าไปเข้าไป
ฮะ
เข้าไป กระเทินได้มาแล้วก็มาเบิ่งให้มันแล้วซะ
ให้เติมนะเธอ
ฮะ
ให้เติมแล้วนะ
ป้าคันให้เขามาดูดนี่เขาอันนั้นบ่มาปรับปรุงนี่นะ
ออกไปยังได้เลยเขามารู้ ออกหัวไว้
บ่
มันก็ถึงที่เสียนั่น
ป้าโตหกเถอะนะ อันนี้คือหัวหน้าอันนะ
ฟ้าลงไปเขาจะเป็นฟ้าเป็นหนทาง
หนทางกับเวลาเขามาเห็ดเขาก็ต้องตัดคือกันแหละ
ตัดกะ
เห็นพ่อเฒ่าเว้าเมื่อเช้านี้ มึงฮู้บ่แล้วว่าว่าจังใด จักหน่อยเขาสิยึดเด้อเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นให้เด้อเพิ่นว่าขายโลดเพิ่นว่า
เขาจะว่าอยู่เวตาดินก็มีละเอียดอ๋อว่าแห้งแต่ว่า
เออเฮาว่ามันเป็นหยังดอกพอมึงฮู้ซ้ำกูเพิ่นก็ให้เด้อเมื่อเช้านี้ก่อนสิออกมาเด้ เออเฮาสิ
อืม
อ้าวมันดินบ่ได้ซื้อบ่ดินมันผดบ่
เออมันก็โคตรงอไปเลย
ผดน้อยน้อยหนึ่งบ่เออเฮ็ดนี่เข้าทางออกมาจากบ้าน
เรื่องใบตะดินเพิ่นได้สิได้
อืม
มันไปจะได้มาจังได นี่ก็คือ
โอ้ก็เขามาเลิกเติบนะอันนี้เพื่อนเขาเพื่อนบ้านนะ เพื่อนบ้าน เออเขาจะเฮ็ดสองหลังสงสัยแบบว่าพี่น้องเดียวกันนะ แต่ก่อนไม่คือร้อยคูณร้อย
แม่นเพิ่นบ่ให้เพิ่นให้เจ็ด
เออยาพอดใส่ยังบ่สุด
ไม่เพิ่นแหละเขตเขตมันมีเขตรักของเขา
เออ หักกกหมอกหมอกม่วงคือบ่มีเนาะ ได้ใส่ เข้ามาเบิ่งก่อนเขามึงฮอดพาไปใส่ โอ้ยได้มาแหละน่าเรียกดังแต่ห้องการหลาย ฮอดใส่
ก็นี่แหละมันกลางจะได้
เออ หักบอดแล้ว เออนี่เด้ยันเขาอ้อมนี่เด้ ก็แสดงว่าชุดฮอตแต่นี้ แม่นบ่ ก็ประมาณเกือบแปดสิบพุ่นนะแปดสิบหรือเจ็ดแปดสิบพุ่นนะว่า ว่าฮอดบ่
เมื่อกี้ว่าร้อยคูณร้อยมันมาเลยเจ็ดสิบคูณร้อย
เออก็ประมาณนั่นเขาจะเอาไปสามสิบให้เขา ฮอดนี่ก็แสดงเจ็ดสิบคูณร้อย ก็กว้างเติบก็ซะ
นี่น้อยนี่มันสิได้ปลาผ่านกันนี่นะ
ฮะ
สิได้ปลาผ่านกันเลยตลอด
เอาสิไปเขาจะเห็นพี่สัง
ทีนี้นี่
เอาใบตาดินเฮาเขาก็ต้องมาเห็ดอันนั้นก่อนแล้วเฮาก็ต้องมากวดมาเห็ด
แล้วเอาใบตะดินมากวดเอาเบิ่งเลย
เออ แล้วเฮาก็เห็ดหัวอ้อมบัดนี้ถูกบ่ เพราะว่าคันเฮาบ่เฮ็ดจักหน่อยเขาจะมาเห็นเป็นทางแล้วมันสิยากบ่เรื่องนั้นพูดเนี่ยเพิ่นขอคนขอนะ
เนี่ย เพราะว่ามันเป็นทางเขาสิว่าเป็นทางเขาเลย
เออคันเฮามาตันมันก็สิมีปัญหาเลยเนาะ
บ่ตันกระดิ่งเฮามีปัญหาดอก
เออ ยันว่า
ข้าวเฮ็ดนี่แหละ
กะเพรา เฮาก็เฮ็ดอันนี้ก่อนเนาะหัวอ้อมทั้งหลังก่อนเนาะ มึงว่าประมาณจักหลัก
แท้มันต้องมาไล่กันละเอียดนะว่ามัน
บ่
เอาใบตะดินมาหรือใบตะดินมาเขามาเบิ่ง
เออ
มาตะเกียบมันมันสิจังเม็ดจังเม็ด
เออ
อะไรละเอียดมาก
เพราะว่าสิเมื่อปรึกษากับไอ้เต็บอีกว่าสิเฮ็ดหัวอ้อมหรือใส่เขาดุดเลยนะ งวดให้เขารุดเลยดีบ่
เออรุดเลยดิ
หรือให้มันแปลนเนาะให้มันสะอาดสะอ้าง
รุดแดด รุดรุดแป้แดดแล้วก็จะเฮ็ดทั่วบัดนี้
เออ
เขาก็เอาลักเอาหยังแนวนี้ได้มาเฮ็ดเฮ็ด
เออนี่นะทุกคน เพราะว่าตั้งแต่นะก็มาข้างทำอิฐเลยนี่ฮะมึงมาจากเถื่ออะไร
โอ้ยมาเลยเด้อ
มึงเห็นได เพราะว่าเฮ็ดใบตาดินแถวนี้นำเนาะ ตอนหน้าค่ายทหารสบหรือว่าจังได
นี่ค่ะ
เออ
สวยหน่อยนึง
สายสวยหน่อยหนึ่งหักดินถามว่าดินทางโง่มันก็บ่แม่นนะมันก็ซื่อตรงอยู่ก็ได้อยู่
เออก็ได้อยู่
ก็ได้อยู่กินบ่แกงเห็ดฮะ
นี่หยัง
เห็ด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 หยังเห็ดบด เห็ดบดอ่อนดะ
เฮ็ดขาย
บ่ สิกินบ่
บ่บ่อยากบ่เฮ็ด
มันเห็ดหยังแซ่บเห็ดหยังเขาเฮ็ดหยังแซ่บ
จะเฮ็ดก็แซ่บดีก็ไม่เฮ็ดปวกนะมันพูน
บ่นายมันเป็นเห็ดบดอันนั้นเด้แกงใส่หน่อไม้อันเด้
เฮ็ดบดซื่อ
มึงบ่กินซะบ่ ฮะ หน่อไม้ก็บ่กิน บ่ อุ้ยอุ้ยตก หน่อไม้ก็บ่กิน
เราไปฝากกันหมู
เออแสดงจะเฮาจะเอาสองเสาไฟฟ้า
เราไปฝากนะต้องไปฝากกันมันมาเอามาถ้าหนีมาหอมาหออะไรที่บ่หอเจ็ดสิบที่
ว่าต้องสองเสาคันเจ็ดสิบฮะ
สองน่ะเนาะ
เออ คันเสาเดียวมันจะพอเจ็ดสิบประมาณสามสิบกว่าเมตร นี่ก็ต้องแบบนี้แหละนี่ไม่ต้องเบิ่งไป
เออเขตมันมันมันมีนะต่ออยู่
มีต่ออยู่
แต่ว่าเขาเฮ็ดแต่หางของใบตะดินเขาบ่ฮู้กัน
เออเออเออ
เขาบ่
ก็เสียนั่นแหละคือว่ากับนั่นเพราะว่าถ้าพ่อเพิ่นก็ อยากให้ขายอยากได้เงิน จะได้เงินไปเห็นอย่างตามภาษาเพิ่นแหละ
ไปขายเลย
ก็กว้างเติบเนาะเจ็ดสิบคูณนั่น
ไม่ตะดินเด้อ
เออ แห่งนับเป็นเจ้าเป็นนายหรือแห่ง มีราศีจับน้องสาวกู
นี่
จับแน่เอาไปไก่ก่อนอันนี้เด็บบ่เอาบ่เฮ็ดฮะ
บ่บ่บ่
เออเอาแต่ไปไก่บ่โอเค ได้
สิมือไรเมื่อนี่
ประมาณสิบสามสิบสี่ลายมืออยู่
มาโดนเนาะ
เออมาโดน
มาเลยสตอสไตล์อยู่เนาะ
บ่มากับมากะบ่ให้ขาดทุนเด้ ตึบ อ่ะดีทอกกินบ่
ไม่อย่าง
ฮะไม่สะหอย ปึ๊บ
อืม
ดึงเอาแน่ดึงเอาแน่บ่เอาบ่เฮ็ดฮะหน่อไม้ก็มีได้
อืมคือ
ฮะ
นั่น
ซื้อสิไปแกงกินเฮือนเขาซื้อมาเพื่อแหละนึกว่ามึงจะเอาเฮ็ด คำว่าเอากูจะไปให้อันนั้นแบ่งหลายคนอ่ะ
ตกใจ
โอเคโอเค thank you หลายๆ
นี่แต่ว่าบัดบัดมาหันถือใบตะดินมานำ
เออ
ใบตะดินเซฟมาแล้วก็จังมานี่ บ่ให้ตกใจแล้วเรื่องเขายืนใบตะดินเซฟกู
แต่ว่า บ่บ่ได้ตกใจเพราะว่า
เฮ็ดฟรี
หนึ่งเขาเป็นขอบทองแล้วมันมาเห็นได้เขาเห็นเขาบ่ได้นะเออ
แต่ว่านี่แหละคือเขาว่าเอาเขายังให้อ้อมหัวเพราะว่าจังได๋เขาสิเฮ็ดเป็นทางเป็นหยังหั้นนะมันสิว่า
แม่นแม่นแม่น
มันเขาก็สิมาเถียงโอ้ยมันภาษาเขาก็ว่าเขาเจ้าเขาสิว่า ห้างแต่เดิมยังพวกจะสิมาเอายังข่อยสั่นสินะ
เออ
ก็อยากออกยังตามใบตาดินเฮา
โอเคก็จะการสิเมื่อปรึกษาแหละโอเคขอบใจ เมื่อเลยบ่นี่
เฮากัน
อ้าวโอเคขอบใจไปเลยโทรหาไปสิเข้าไปลิ้นน้ำเด้อสิเข้าไปลิ้นอยู่เฮือนจักมือหนึ่ง นะกลับมาประมาณนี้แหละทุกคนกับบุมียังหลายก็มาเบิ่งว่าเพราะว่าตั้งแต่นั้นยังบ่ได้เห็นจักเถื่อ ยังบ่ได้เห็นหั่นนะ เขาก็มาเห็นนั่นแหละตั้งแต่โอนใบตาดินมาเป็นของตัวเองหั่นนะ กะเขากะ เขาก็มาเห็นนั่นแหละ เพราะว่าดินแต่ก่อนนั่นร้อยเมตรคูณร้อยเมตร แต่มันมีปัญหาหน่อยหนึ่งเพราะว่าทั้งบ้านทั้งเมืองเพิ่นขอเด้ขอสามสิบคูณหนึ่งร้อยก็เลยต้องแบ่งให้ข้าเจ้านะเพราะว่าดินมันมีปัญหาสมัยก่อนพูนสมัยดึกดำบรรพ์นั่นแหละสมัย พูนซื้อแต่ดนแหละสามสี่สิบปีก่อน เขาบอกกลัวยันสี่สิบพุ่นแหละนะทุกคนสี่สิบสี่สิบห้าปีแหละ ก็เลยมาเบิ่งสุดท้ายก็เหลือเจ็ดสิบคูณหนึ่งร้อยครับมันจะเบิ่งต้องเบิ่งใบตาดินแน่นอนเพราะว่า หนึ่งที่สำคัญเพราะว่าเจ๊ขาวก็ว่าบ่ได้เอาใบตาดินมานะเมื่อก็จะไปเมื่อปรึกษากับน้องสาวก่อนว่า สิปรับปรุงจังใดเสียจังใดนะทุกคนเนาะ ก็เวียกงานกะถามว่าสิมาอีกรอบหนึ่งก็ต้องมาอีกรอบหนึ่งแหละเพราะว่าตอนนี้มันฮ้อนแห้งนะ ก็ย่างน้องสาวกับข้าวเมื่อเพราะว่าเพิ่นเหตุการณ์อยู่นะทุกคนเนาะ กะบัดแล้วเจ้ขาวสิสรุปให้เบิ่งว่ามันเป็นจังใดว่าเกิดหยังขึ้นเป็นหยังเจ้ขาวถึงมาเบิ่งหั้นนะ ที่เจ้ขาวมาเบิ่งนี่ก็ย้อนหยังย้อนว่าหนึ่งก็คือ บ่อยากให้เฒ่าพ่อ ให้บ่อยากให้มีปัญหาหั้นนะเพราะว่าเพิ่นย่านเขาจะยึดเพราะว่าในหลักความเป็นจริงและใบตาดินที่เป็นขอบทองหั้นนะอยู่ประเทศลาวบ่มีไผยึดได้แล้วก็บ่มีไผนะเฮาต้องยึด ยึดตามใบตาดินหั้นนะทุกคนเนาะ บัดแล้วก็สิสรุปไปเบิ่งแล้วก็สิไปปรึกษาหมู่แล้วปรึกษาน้องสาวแล้วก็ปรึกษาหลายคนเลยเนาะทุกคนเนาะ ไป ก็สิเดินทางไปปากเซแหละทุกคนนี่ไปแล้วนี่เด้อ